โรงเรียนบ้านเก่าปอแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 3 ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านเก่าปอแดง มีจำนวนนักเรียน 157 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุทธิชัยเคลือบคนโท ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเก่าปอแดง ขอนำเสนอตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารงานตามบทบาทหรือภารกิจของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนให้ความสำคัญในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการกำหนดกระบวนการอย่างเป็นระบบไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโดยรวม สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชา คิดเป็นร้อยละ 2.32 นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 98.15 ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สอดคล้องกับการปฏิบัติงาน เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาในด้านต่างๆ ทำให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลดีเด่นหลายรายการ ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านกายภาพ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อาคารเรียนพร้อมใช้งาน เน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ ระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี ตัวชี้วัดที่ 4 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับเด็กและเยาวชน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานทางการศึกษาของชาติ และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น เป็นที่ยอมรับและศรัทธาของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดระบบนิเทศ ติดตาม ประเมินและพัฒนางานทั้ง 4 ฝ่ายอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 5 ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน โรงเรียนมีอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย บูรณาการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 6 ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น มีการให้บริการอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน เขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาด้านต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางชุมชนจัดขึ้น องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างครอบคลุม ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ นำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างคุ้มค่า เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอรวดเร็ว ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน Facebook โรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง แผ่นพับประชาสัมพันธ์ จดหมายข่าว และสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีการดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพกาย อารมณ์ และจิตใจของนักเรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการและปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการพัฒนาแผนงาน โครงการ สอดรับกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 4 การให้บริการด้านอาคารสถานที่ อาคารสถานที่ในสถานศึกษาทุกแห่งอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการอาคารสถานที่อย่างเหมาะสม มีการซ่อมแซมบำรุง ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาด ปลอดภัยพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 5 การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการจัดทำบัญชีการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้การบริหารจัดการงบประมาณในโรงเรียนมีความคล่องตัว โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานด้านบุคคล โรงเรียนมีการบริหารงานด้านบุคคลตามโครงสร้างอย่างชัดเจน สร้างขวัญและกำลังใจให้บุคลากรในโอกาสสำคัญต่างๆ อย่างทั่วถึง ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีการพัฒนาตนเองตามสายงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้คณะครูและบุคลากรพึงพอใจต่อผู้บริหารตามโครงการ ครูดีที่หนูรัก ผอ.ดีที่ครูรัก ทุกฝ่ายมีจุดหมายตรงกันในการพัฒนาโรงเรียนทุกด้าน โรงเรียนพบแต่สิ่งดีๆ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บุคลากร80%มีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่ 7 การบริหารด้านอาคารสถานที่ บริเวณโรงเรียนออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในโรงเรียนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและเพียงพอ ซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาดและปลอดภัยพร้อมใช้งาน จากการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจของบุคลากรโรงเรียนบ้านเก่าปอแดง ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนบ้านเก่าปอแดง มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนสีขาว ได้รับโล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้อำนวยการดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 9 จากคุรุสภา เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมจำนวน 5 รางวัล รางวัล Best Practice จำนวน 2 รางวัล
และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ของชาติสืบไป และนี่คือความภูมิใจของเรา ขอบคุณค่ะ